ปินมากๆเลยที่มาเล่นแผ่นเสียงหนูนะคะ น่ารักมาก จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตามทั้งยังตรึงใจกับผู้เราร้อยรักได้แสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันคนดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจใจกลับอิ่มหลงไหลในชายหนึ่งตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังในดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งดวงเกินเปรียบสิ่งใดใด ประหนึ่งความรักสุขคุณแสนยิ่งใหญ่รักคุ้มกายใจพ้นภัยภัยร้าวรอจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญหมดความรู้ไหลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีใสก็ไม่เปลี่ยนใจปอง จะเฟื่องฟูอยู่บนลังสีทองคงมุ่งประสงค์สมปองรักอยู่เคียงกัน มีเธออยู่สูงส่งคลองสุขนิรันดร์รักร้อยรักพันรักล้นเชิญล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ หวานซึ้งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูขอขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะที่ใช้เพลงหนูมาเต้น cover อะไรเงี้ยนะคะที่ใช้เพลงที่หนูร้องนะคะไปเต้น cover กันนะคะขอบคุณมากๆน่ารักมากๆหนูเป็น FC พี่หลายคนเลยนะคะ แล้วก็ต้นฉบับก็เป็นเพลงของคุณแม่พุ่มพวงแม่พึ่งนะคะพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะคุณแม่ซึ่งเป็นคุณแม่ในดวงใจหนูนะคะที่เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์หนูนะคะแล้วก็หนูรักและก็เคารพแม่พึ่งมากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็น กำลังใจอะไรให้หนูตลอดไปเลยนะคะหนูรู้สึกว่าการที่มีแม่เป็น ตัวอย่างนะคะเป็นต้นฉบับเลยหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหนูไม่คิดว่าหนูจะเทียบเคียงหรือว่า ไปเทียบกับแม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ นิดเดียวก็ไม่ได้นะคะอย่าเอาหนูไปเปรียบกับแม่เลยดีกว่าเพราะว่าหนูรู้สึกว่า มันจะเป็นอะไรที่เราคิดว่าไม่เหมาะสมเล็กน้อยนะคะเพราะว่าหนูเนี่ย ยกให้แม่เป็นครูนะคะแล้วหนูเนี่ยก็เป็นหนูนะคะซึ่งหนูคิดว่าหนูเป็นหนูดีกว่านะคะอะไรอย่างนี้จะได้รักหนูคนเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วยหนูร้องด้วยนะคะเพลงนี้เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนักร้องมากๆเลยนะคะ พ่อแม่แม่จ๋า คุณครูกับย่านะคะเขา มักจะพูดเสมอเลยนะคะว่าความดังไม่